สวัสดีครับแล้วผมเจมส์ครับ
สวัสดีค่ะ หนูอิงค่ะ
และวันนี้นะครับพวกเราอยู่กันที่ชุมชนหัวตะเข้เขตลาดกระบังกรุงเทพมหานค
กรุงเทพมหานคร
ร
พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมกันแล้วไปกันเล
ไปกันเลย
ย
วันนี้พวกเราทั้งสองคนจะพาทุกท่านไปท่องเที่ยวที่ชุมชนหัวตะเข้ ต้องขอบอกนะคะว่าแม้จะอยู่ในกรุงเทพมหานคร แต่ชุมชนแห่งนี้ก็ยังเป็นชุมชนเล็กๆ ที่สงบเรียบง่าย ไม่วุ่นวายอย่างแน่นอนค่ะ ที่นี่มีทั้งที่พักแบบโฮมสเตย์ มีตลาดไม้ติดริมน้ำ ที่คนในชุมชนเนี่ยยังคงวิถีชีวิตแบบดั้งเดิม อาหารที่นี่ก็อร่อยจนอยากเชิญชวนทุกท่านมาลิ้มลองกันเลยทีเดียวค่ะ นอกจากนี้แล้วทางชุมชนยังมีกิจกรรมให้นักท่องเที่ยวได้เข้ามาร่วมทำกิจกรรมที่เป็นส่วนหนึ่งกับวิถีชีวิตของคนในชุมชนที่นี่อีกด้วย และวันนี้เราจะพาทุกท่านไปเยี่ยมชมกันค่ะ ที่มาของชื่อชุมชนหัวตะเข้สืบเนื่องมาจากมีการค้นพบกะโหลกศีรษะจระเข้เลยตั้งชื่อชุมชนนี้ว่าหัวตะเข้ และกะโหลกศีรษะจระเข้ที่ถูกพบก็ยังถูกเก็บรักษาไว้ที่ศาลเจ้าปึงเทากงฝั่งตลาดอุดมผลค่ะ หัวตะเข้เป็นทั้งชื่อชุมชนและชื่อของตลาดเก่า ซึ่งจุดที่พวกเรายืนอยู่ตรงนี้ก็เป็นบริเวณหน้าตลาดเก่าหัวตะเข้ที่เป็นจุดตัดของสามคลอง คือคลองประเวศบุรีรมย์ คลองหัวตะเข้ และคลองลำปลาทิว ตลาดเก่าหัวตะเข้เป็นตลาดไม้ติดริมน้ำที่มีอายุมากกว่า หนึ่งร้อย ปีแล้วค่ะ เนื่องจากพื้นที่นี้เกิดขึ้นในช่วงการขุดคลองในสมัยรัชกาลที่ห้า โดยชุมชนหัวตะเข้แบ่งออกเป็นสามฝั่ง ฝั่งตลาดอุดมผลก็จะมีศาลเจ้าปึงเทากง ตลาดอุดมผล ฝั่งหน้าตลาดเป็นตลาดเก่าหัวตะเข้ที่พวกเราเดินอยู่ตรงนี้ ฝั่งหลังตลาดหลังโรงเรียนศึกษาพัฒนาไปจนถึงโรงเรียนเชิดเจิมศิลป์และโรงเรียนพรตพิทยพยัตค่ะ
หากใครผ่านมาแถวนี้ก็อย่าลืมแวะตลาดเก่าหัวตะเข้กันนะคะ
และวันนี้นะครับพวกเราทั้งสองคนจะพาไปดูกันดีกว่าครับว่าภายในตลาดเก่าเนี่ยจะมีอะไรกันบ้างครับ
บริเวณภายในตลาดเก่ายังมีร้านอาหารหลายร้าน ไม่ว่าจะเป็นร้านเกี่ยวกับศิลปะ ร้านดูดวง ร้านคาเฟ่ โดยแต่ละร้านก็จะมีที่นั่งติดริมคลอง บรรยากาศสบายๆ ชิลๆ ว่าแล้วเราก็ไปหาอะไรทานกันดีกว่าค่ะ
หลังจากที่พวกเราได้ไปรับประทานอาหารภายในตลาดเก่าหัวตะเข้ ที่นี่มีเมนูให้เลือกทานอย่างหลากหลาย ทั้งอาหารคาว อาหารหวาน เครื่องดื่มคลายร้อน แถมรสชาติก็อร่อยและได้ปริมาณเยอะด้วย คุ้มค่ากับราคาอย่างแน่นอนครับ ภายในแต่ละร้านในตลาดเก่าหัวตะเข้ก็จะมีบรรยากาศที่ร่มรื่น และด้วยอาคารบ้านเรือนของที่นี่เป็นไม้ จึงทำให้นึกถึงชีวิตแบบดั้งเดิมที่มีความเรียบง่าย อยู่ที่นี่แล้วรู้สึกผ่อนคลายเหมือนได้หนีความวุ่นวายจากในเมือง และบริเวณตลาดยังสามารถมองเห็นวิวลำคลองไหลผ่าน มองได้ไม่มีเบื่อเลยครับ ที่นี่ยังมีกิจกรรมเวิร์กช็อปที่เปิดให้นักท่องเที่ยว หรือผู้ที่สนใจได้เข้ามาเรียนรู้วิถีถิ่นร่วมกับคนในชุมชนอีกด้วย เหมาะแก่การมาทำเป็นกิจกรรมครอบครัวหรือหมู่คณะมากๆเลยครับ โดยกิจกรรมเวิร์กช็อปของชุมชนก็จะแบ่งออกเป็น สาม ด้านใหญ่คือ หนึ่ง ด้านวิถีถิ่นจะมีการทำขนมไทย การทำว่าวใบไม้ การทำว่าวจุฬามือถือ และการต่อเรือ สอง ด้านศิลปะท้องถิ่นจะมีการเพ้นรูปจากสีธรรมชาติ การเพ้นลูกข่าง การร้อยลูกปัดดินเผา และการทำมาคาเม่ สาม ด้านสิ่งแวดล้อม มีการทำพวงกุญแจเข้เขียวจากขวดน้ำอัดลม และการทำถุงรีดร้อน นอกจากนี้ภายในชุมชนหัวตะเข้ยังมีกิจกรรมที่น่าสนใจอีกมากมาย หนึ่งในกิจกรรมยอดฮิตสุดน่ารักที่ทาสแมวทั้งหลายห้ามพลาดก็คือ กิจกรรมพายเรือเก็บขยะกับน้องแมว คุณจะได้ล่องเรือชมวิถีชีวิตริมน้ำของคนในชุมชน กับบรรยากาศสุดชิล พร้อมทั้งมีน้องแมวนั่งเรือไปเป็นเพื่อน ถือเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่นอกจากได้บรรยากาศดีๆแล้ว ยังได้ใกล้ชิดกับสัตว์โลกสุดน่ารัก และยังได้ดูแลสิ่งแวดล้อมไปพร้อมๆกันด้วยครับ โฮมสเตย์ของที่นี่ก็มีความน่าสนใจไม่แพ้กัน ซึ่งโฮมสเตย์เป็นแบบเรือนไม้ทั้งหลัง แสดงถึงวิถีชีวิตความเป็นอยู่และบ้านเรือนของชาวบ้านในอดีต ที่มีบ้านไม้อยู่ติดริมน้ำ ได้บรรยากาศที่เงียบสงบ และมีระเบียงมองเห็นสายน้ำ เหมาะกับการพักผ่อนหย่อนใจและหลีกหนีความวุ่นวายจากในเมืองครับ หากใครอยากปลดปล่อยความคิดสร้างสรรค์ หรือหาอะไรทำเพลินๆ ที่นี่ก็มีร้านค้าศิลปะเปิดให้นั่งวาดภาพชิลๆกับบรรยากาศติดริมคลอง มีเฟรมภาพจำหน่ายและมีสีให้เลือกใช้อย่างไม่จำกัด ไม่ว่าจะชวนเพื่อน ชวนครอบครัว หรือชวนคนรักมาร่วมสร้างสรรค์ผลงาน ก็คงมีความสุขไม่น้อย ปล่อยให้ศิลปะได้บำบัดจิตใจไปกับที่นี่ สตรีทอาร์ตที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดเด่น ที่ใครเป็นสายถ่ายรูปต้องเข้ามาแชะภาพสวยๆไปลงโซเชียล เพราะที่นี่ให้ความสำคัญกับงานศิลปะ จึงมีภาพกราฟฟิตี้อยู่บริเวณกำแพงรอบตลาดหลายจุด ถูกนำเสนอและบอกเล่าเรื่องราววิถีชีวิตของคนในชุมชน ที่ผสมผสานระหว่างศิลปะสมัยใหม่เข้ากับความเป็นตลาดเก่า หากใครมาที่นี่ก็อย่าลืมแวะไปถ่ายรูปเช็คอินกันได้เลยนะครับ ชุมชนหัวตะเข้เป็นชุมชนที่ตั้งอยู่บริเวณชานเมืองเขตกรุงเทพมหานคร มีบรรยากาศร่มรื่น เงียบสงบ อีกทั้งยังมีมนต์เสน่ห์จากวิถีชีวิตที่เรียบง่าย และมีภูมิปัญญาท้องถิ่นของคนในชุมชนที่น่าดึงดูด
ที่สำคัญชาวบ้านที่เนี่ยน่ารักแล้วก็เป็นกันเองมากๆต้อนรับนักท่องเที่ยวตลอดเวลา เพราะฉะนั้นถ้าผ่านมาแล้วอย่าลืมแวะมาเที่ยวกันนะคะ
รับรองนะครับว่าจะต้องประทับใจอย่างแน่นอนสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ